ปิ้งไก่ข้าวเบือเพชรบูรณ์เข้ารอบ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นปี 2566 เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์อาหารที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทยค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมออกประกาศเรื่องผลการคัดเลือกกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ เพราะประวัติศาสตร์ของอาหารไทยอาหารท้องถิ่นที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทย รวมทั้งเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารไทยและอาหารท้องถิ่น ต่อยอดสมุนไพรไทย สรรพคุณทางเลือก และส่งต่อเป็นภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดรุ่นสู่รุ่นค่ะ ซึ่งได้เปิดเผยรายชื่อผลการคัดเลือก 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นปี 2566 ครบแล้วทั้ง 77 เมนู 77 จังหวัดค่ะ ยกตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะ แกงมัสมั่นกล้วยไข่จากกำแพงเพชร เมี่ยงจอมพลจากตาก ทอดมันปลากรายจากนครสวรรค์ ยำส้มโอกระทงทองสูตรเมืองชลวันจากพิจิตร น้ำพริกเม็ดบัวปลาย่างจากพิษณุโลก ข้าวเปิ๊บสุโขทัยจากสุโขทัย อัวบักเผ็ดจากอุตรดิตถ์ และต้มส้มปลาแรดจากอุทัยธานี และยังมีจานเด็ดที่ต้องชิมอีกมากมายค่ะ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นปี 2566 สามารถสร้างคุณค่าและมูลค่า รณรงค์ส่งเสริมให้คนไทยได้ตระหนักเกิดความภาคภูมิใจ กระตุ้นให้เกิดการยกระดับอาหารไทยพื้นถิ่น ผลักดันให้เป็นเมนูซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ หนุนเศรษฐกิจของท้องถิ่นและประเทศอีกด้วยค่ะ